เรากำลังรีบไปหาคุณหมอนะคะ
อยู่กับหมอแล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เพราะทุกคนคือคนสำคัญ เราจึงตั้งใจทำดีที่สุด เพราะเรารู้ดีว่า เขาคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ โรงพยาบาลบางปะกอก9 International เราตั้งใจ ใส่ใจ และก็ภูมิใจที่ได้ดูแลคุณอย่างดีเสมอมา โรงพยาบาลบางปะกอก9 International หนึ่งในโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศ ที่มีความเชี่ยวชาญทางการแพทย์แบบองค์รวม ด้วยทีมแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ พร้อมศักยภาพของบุคลากรและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่พร้อมให้บริการด้วยมาตรฐานระดับสากล เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่า เราพร้อมดูแลคุณ และคนสำคัญของคุณอย่างดีเสมอมา
Welcome.
欢迎光临。
မင်္ဂလာပါရှင်
أهلا وسهلا.
ชากตม
រីករាយស្វាគមន៍
ยินดีต้อนรับค่ะ
HeartOfCare ดูแลด้วยหัวใจ โรงพยาบาลบางปะกอก9 International